สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ วัดนะครับหัวเผานะครับที่ใช้ในเครื่องยนต์นะครับ ซี เจ เค วัน นะครับ ISUZU D-MAX นะครับปี สองพันห้า สองพันหก นะครับหรือเชฟตาสองชั้นนะครับ ส่วนหัวเผานะครับที่ผมใช้นะครับจะเป็นนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ ตัวเลขนะครับตามนี้นะครับ ลักษณะของหัวเผานะครับ ก็จะเป็นนะครับอย่างนี้นะครับลักษณะของหัวเผา นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมานะครับวัดนะครับ จะมาวัดนะครับก็นะครับ ใช้มิเตอร์แบบไหนก็ได้นะครับที่มีค่าวัดโอห์มนะครับ จากนั้นก็ตั้งค่าไปที่ โอห์มนะครับตัวนี้นะครับ ตั้งค่าไปที่ตรงนี้นะครับโอห์มนะครับ ส่วนอันนี้ก็เสียบแดงก็ input นะครับดำก็ลบนะครับหรือว่า ซี โอ เอ็ม นะครับ ตามมิเตอร์นะครับ ส่วนวิธีการวัดนะครับ ก็ อันดับแรกก็มาดูก่อนนะครับว่า ขั้วบวกขั้วลบนะครับในหัวเผานะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงเกลียวนะครับตรงนี้จะเป็นลบนะครับจะเป็นลบนะครับเนี่ยจะเป็นลบนะครับจะเป็นลบ บวกนะครับก็คือตรงนี้นะครับบวกนะครับ ไฟบวกนะครับจากแบตเตอรี่นะครับก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับมา มันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนปลายตรงนี้นะครับมันจะอยู่ข้างในเครื่องยนต์นะครับมันจะเป็นตัวสร้างความร้อนนะครับ หรือเขาเรียกว่าเฮกเตอร์นะครับเฮกเตอร์เป็นตัวสร้างความร้อนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับสายเฮกเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาวัดนะครับวิธีวัดนะครับก็ ลบนะครับก็จับตรงนี้นะครับ บวกนะครับก็แตะข้างบนนะครับ จากนั้นก็ดูค่านะครับดูค่าที่มิเตอร์ครับ ค่าก็จะอยู่ประมาณนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุด โอห์มกว่าๆนะครับ อันนี้หัวเผาใหม่นะครับหัวเผาใหม่นะครับยังไม่มี ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ค่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ โอห์มนะครับแล้วแต่มิเตอร์นะครับเครื่องไหนที่วัดแม่นยำนะครับ อันนี้ก็ของใหม่วัดได้ที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนวิธีการถอดนะครับหัวเผานะครับออกจากรถนะครับก็คืออันดับแรก ให้ทำการถอดแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกขั้วลบออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับใช้นะครับประแจเบอร์แปดนะครับ ขันนะครับ ขันเหล็กสะพานเหล็กนะครับที่เชื่อมกันนะครับสีหัวเผานะครับ จากนั้นก็ทำการใช้ เจ ขันหัวเผาออกตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่หัวเผานะครับก็ ทำการขันนะครับเข้าไปให้แน่นนะครับจากนั้นก็ ใช้เหล็กที่เป็นสะพานไฟนะครับที่มันจะเชื่อมทั้งสีหัวเผานะครับ ก็เอาไปใส่นะครับจากนั้นก็ใช้น็อตนะครับตัวนี้นะครับล็อกเข้าไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ ต่อแบตเตอรี่นะครับเมื่อทำการใส่ทั้งสี่หัวนะครับรัด ล็อกเสร็จแล้วนะครับก็ทำการนะครับต่อแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็สตาร์ทรถดูนะครับว่า หัวเผาที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ สตาร์ท รถนะครับทิ้งไว้สักพักนะครับดูว่านะครับหัวเผานะครับ เออมันมีการลัดวงจรอะไรหรือเปล่านะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่า หัวเผานะครับที่เราเปลี่ยนไปใหม่นะครับปกติไหมนะครับมีการช็อตมีการอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่านะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวทำความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบเนาะ ตรงนี้เป็นลบนะครับ ตรงนี้เป็นบวกนะครับแน่นอนนะครับถ้าบางทีมันอาจจะ ช็อตกันก็ได้นะครับเราต้อง เมื่อทำการใส่ไปแล้วนะครับเราต้องทำการสตาร์ทรถนะครับทิ้งไว้สักพัก เพื่อดูอาการนะครับว่า รถเรานะครับปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ มานะครับ ทำการสาธิต วิธีการเช็คหัวเผานะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนใครที่สงสัยนะครับก็พิมพ์ข้อความนะครับใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับวิธีการถอดวิธีการเช็คนะครับถ้าใครยังสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับตอบหมดนะครับทุกคำถามนะครับ อันนี้หัวเผานะครับอ๋อตัวนี้ผมซื้อมาในราคาร้อยน่าจะร้อยกว่าบาทนะครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนนั้น ก่อนติดโควิดนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับร้อยร้อยเจ็ดสิบนี่อะไรนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ อ่าประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับไม่แพง สงสัยนะครับสอบสอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ